วันนี้นะคะทุกคนก็อาจจะเห็นว่าอุ้ยอะอยู่ในห้องครัวใช่ไหมอาจจะแบบแปลกตาแบบเที่ยฝนจะตกหรือเปล่า EP นี้จะทำอะไรนะทุกคนลองดูค่ะ เครื่องเคียงมีอะไรบ้างแค่นั้นทุกคนลองเดาดูดีว่าอุ้ยจะทำอะไร ทุกคนโอ้โห มีดมันคมมาก ไม่ ความจริงตกโอ้กระเด็นกันออกไปหมดเลยอะค่ะ อุ้ยต้องบอกก่อนนะคะ EP ที่ 1 2 ก็ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วอุ้ยเป็นคนทำกับข้าวไม่เป็นเลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับช่องauy Channel วันนี้นะคะทุกคนก็อาจจะเห็นว่าอุ้ยอะอยู่ในห้องครัวใช่ไหมอาจจะแบบแปลกตาแบบเที่ยฝนจะตกหรือเปล่า วันนี้อุ้ยจะเข้าครัวเพราะว่าช่วงนี้เป็นโควิดนะคะ ก็เลยแบบว่าไม่รู้จะไปไหนเขาไม่ให้ออกไปไหนด้วย แล้วก็เลยว่าพาทุกคนเข้าครัวดีกว่าเพราะว่าหลายๆ ไม่ใช่หลายๆ EP ดิ EP ที่ 1 2 ก็เพิ่งทำอะไรไปวะ EP แรกทำอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเส้นอะไรอุด้งเหรออะไรนะ มีเย็นมีเย็น แล้วก็ EP ที่ 2 ก็ทอดไข่เจียวให้ดูนะคะ EP นี้จะทำอะไรนะทุกคนลองดูค่ะ เครื่องเคียงมีอะไรบ้างแค่นั้นทุกคนลองเดาดูดีว่าอุ้ยจะทำอะไร ก็เมนูวันนี้นะคะ อุ้ยก็จะทำซุกี้ <laughs> ซุกี้บินได้ค่ะ แต่ไม่รู้จะบินได้ยังไงนะ ก็ต้องมาดูกันว่าอุ้ยทำเป็นหรือเปล่า แต่อุ้ยต้องบอกก่อนนะคะ EP ที่ 1 2 ก็ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วอุ้ยเป็นคนทำกับข้าวไม่เป็นเลย ก็เลยเลือกซุกี้ที่เลือกซุกี้มาวันนี้เพราะว่ามันง่ายไง <laughs> แล้วก็อยากกินด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราต้องกินของร้อนๆนะคะเราจะได้แบบว่าห่างๆจากอีโรคโควิดด้วยนะคะทุกคนไปค่ะเราไปทำกันเลยดีกว่าอันดับแรกอุ้ยก็ไม่รู้ต้องทำอะไรก่อนเดี๋ยวอุ้ยก็จะทำมั่วๆแล้วก็จะทำตากล้องเนาะ <laughs> อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะล้างผักใช่ไหม อุ้ยแกะไม่เป็นอ่ะมาค่ะ เอาไว้ข้างล่างก่อนละกันค่ะอันนี้ต้องยังไงอะแล้วก็แกะออกนะคะ EP ต่อไปอ่ะเราไม่รู้อาจจะแบบวันนี้เราเข้าครัวแบบคนเดียวก่อนละกัน เดี๋ยวถ้าเกิดโอ๊ย <laughs> รำคาญนี่ขนาดกูแกะผักนี่ยังไม่รอดเลยนะเนี่ย ก็ใครที่ได้อุ้ยเป็นแฟนนะคะ ต้องทำใจหน่อย อาจจะได้กินมาม่าต้มทุกคาบทุกมื้อ แล้วก็อาจจะ
ไม่ต้องแกะหมดก็ได้ค่ะ
ได้กิน จริงเหรอเอาแค่นี้พอใช่ไหม
อืม
ไม่ก็ให้มันหมดไปเลย จะได้ทีเดียวแล้วก็ล้างๆไปเลย แล้วก็ใส่ตู้เย็นจบแล้วก็ไว้กินวันอื่นอย่างนี้โอเคทำตามกันได้นะคะวันนี้ก็พาทุกคนเข้าครัวทุกคนน่าจะแบบชอบใช่ไหมเพราะว่าหลายๆคนก็ขอมาแบบเยอะมากว่าพี่อุ้ยเข้าครัวให้ดูหน่อยอยากเห็นพี่อุ้ยแบบทำกับข้าวอยากเห็นน้องอุ้ยทำกับข้าวยังไม่มีชื่อรายการเลยอะเดี๋ยวจะให้ทุกคนช่วยๆกันตั้งชื่อรายการละกันก็ฝากด้วยละกันนะคะใครที่ติดตามช่องauy Channel อยู่ก็รายการนี้ยังไม่มีชื่อรายการเลยช่วยคอมเมนต์ข้างล่างคลิปนี้ด้วยละกันนะคะและจะมาดูกันว่าชื่อรายการนี้ชื่อรายการอะไรเข้าครัวกับใครดียังไงดีนะ แกะให้หมดเลยแล้วก็ล้างๆไว้ เราต้องล้างผักก่อนนะคะทุกคนเป็นคนมือหนักมากอะ่ะเป็นคนที่แบบล้างผักพวกแบบอยู่กับต้นไม้ดอกไม้ใบหญ้าอะไรสวยๆกับเขาไม่ค่อยได้นะคะตายหมดเพราะว่าเป็นคนมือหนักมากเห็นตัวเล็กๆอย่างนี้นะเอาจริงๆเนี่ยอันเนี้ยถ้าเกิดว่าล้างไปไปไปมาๆเนี่ยว่าอาจจะแบบเหี่ยวแล้วเฉาได้สักพักนะคะว่าไม่รู้ว่าล้างแบบล้างถูกต้องหรือเปล่าอ่ะได้ไหมถูกต้องไหมอ้าวเราล้างผักเสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วก็โอ้ยแช่เราหั่นผักค่ะทุกคนมันก็ยังหั่นไม่โอ้โห มีดมึงคมมาก มีดคมมากโอ้โหแบบนี้ได้ใช่ปะ แต่เคยเห็นละเริ่มออกเป็นรูปเป็นร่างละ จะรอดก็เนี่ยเมนูเนี่ยซุกี้ไปได้พอเราสู่เขามันจะรอดก็ทุกคนจะดูออกเลยนะคะว่า อุ้ยไม่ได้เตรียมเอง <laughs> ไม่ได้เตรียมเองจ้ะทุกคนจะดูออกเลยนะคะแต่ถ้าเกิดเมนูนี้อุ้ยทำแล้วสำเร็จเนี่ย ใครเป็นแฟนอุ้ยนะคะก็อยู่รอดแล้วแหละอย่างน้อยมึงก็ไม่ได้กินมาม่าต้มทุกข้าวทุกมื้อแล้วก็ข้าวไข่เจียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ข้าวไข่เจียวนะคะบอกเลยถ้ากินกับอุ้ยทุกมื้อเนี่ยก็จะมีตัวช่วยด้วยก็คือน้ำพริกออุ้ยนะคะทุกคนก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยอุ้ยเป็นแม่ค้าน้ำพริกนะคะเอาแค่นี้พอละแม่ค้าน้ำพริกออุ้ยนะคะสำหรับใครที่อยากจะลองชิมนะคะว่าน้ำพริกออุ้ยอร่อยแค่ไหนแล้วก็แซ่บแค่ไหนนะคะก็ไปซื้อกันได้ที่เพจอุ้ย Channel ค่ะนี่เราก็จะใส่น้ำไปเลยนะคะ แล้วนี่ต้องรอมันเดือดก่อนใช่ไหมเอา แล้วก็ไม่ได้หั่นอันนี้นี่คือเราหั่นไปเลยได้ปะ มีดมันไม่ค่อยคมเท่าไหร่อ่ะทุกคนดูดิอะไรเนี่ยกูจะรอดไหมเนี่ยเฮ้ยไม่ได้ มีมีดอย่างอื่นไหม
ลองหั่นตรงกลาง
ไม่ได้เอ้ยได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วแล้วนี่ก็เป็นอย่างเงี้ยนะมันก็ไม่ขาดอะค่ะมันไม่ขาดอะค่ะ กูว่าเละพังเฮ้ยทำไงดีมันไม่ได้มันเละโอ้โห มันเละกูว่านะ ไม่รอดแน่ๆว่าอุ้ยไม่รอดชัวร์ทำแบบนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่า โอ้โหสวยงามนะคะ มีดนะคะต้องแบบคมกว่านี้นะคะเนาะมันไม่ได้เลยอะทุกคนเอ้ยมันพังหมดเลยอะเต้าหู้ฉันแบบกะจะแบบหั่นสวยๆงามๆสักหน่อยอุ้ย อุ้ย เหมือนเล่นขายของอะเรียบร้อย เละอ่ะต่อไปอันนี้คือน้ำยังไม่เดือดเลยอะเอาปิดไว้ก่อนเนาะ ไม่ได้ใส่เส้นด้วยได้ไหมอะมันจะอืดหรือเปล่าอะ
ถ้าเราชอบก็ใส่ทีหลัง
อุ้ยอยากใส่ อุ้ยอยากใส่แล้วก็เตรียมไว้ก่อนละกันเนาะ วันนี้จะใส่เส้นมาม่าอันนี้ลงไปด้วยนะคะ มันไม่ใช่เส้นมาม่ามันคือเส้นแบบมันเหมือนบะหมี่อ่ะ ก็ถ้าเกิดอยากอิ่มนะคะอันนี้สุกี้เหาะได้คือกินปุ๊บกินชามเดียวนะคะแล้วคืออิ่มเลยนี่พอน่าจะได้แล้วแหละพอแล้วก็ใส่ไปเลยทุกคนนี้อุ้ยจะบอกว่านะคะอันนี้เขาเรียกว่าผัก อะไรอะ
ต้นทานตะวัน
อันนี้ต้นทานตะวันอุ้ยชอบกินมากๆนะคะใครชอบผักอะไรแล้วก็ใส่ไปตามที่เราชอบนะคะแล้วก็อันนี้เห็ดเข็มทองต้นทานตะวันแล้วก็อันนี้อะไรอะ
บอก
ไม่ใช่บรอกโคลีดอกกระหล่ำจ้ะหรือเปล่าอ่ะนั่นแหละแล้วก็หมูหมักนะคะอันนี้ก็อยากจะบอกว่าไม่ได้หมักเองเลยนะคะอันนี้แล้วก็เป็นรสดีนะคะต้องเข้าแล้วแหละแม่ทำอาหารเขาจะมีช่วงทำรายการแบบรสดีใส่เยอะๆได้ไหม
สองช้อนก็พอ
รสช้อนพูนๆใส่ช้อนเดียวพอ นี่ค่ะ มาดูกันใส่ช้อนเดียวก็โอเคแล้วมั้งเนาะโอเคละช้อนเดียวก็โอเคแล้วจ้าได้ไหมคือแบบจริตจักร้านได้เนาะในการทำแบบอาหารหอมจ้าอ่ะลองมาดมจ้าลองมาดมจ้าทุกคนหอมมากนั่นแหละแค่ใส่รสดีอ่ะก็หอมอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะใส่เราขอใส่หมูก่อนได้ไหมเพราะว่ากว่ามันจะแบบสุก ใส่หมูไปแค่ไม่กี่ชิ้นนะคะแล้วก็ใส่อันนี้ไปเลย อันนี้เอาทีหลังดีกว่า เพราะว่ากลัวมันแบบว่ามันเละอะถ้าเกิดเราเข้าไปแบบก่อน แสบมือ แสบมือ ผมต้องวางเบาๆกลัว โอเค แล้วก็ใส่อันนี้ไปให้หมดนะคะผู้ชอบกินอันนี้มาก ความจริงเขามีอันนี้ให้นะแต่อุ้ยไม่ใช้ใช้ช้อนแล้วกันเพราะว่ามันเล็กๆนะคะส่วนอันนี้ก็ขอหั่นเล็กๆได้ไหมคือมันคือแครอทนะคะทุกคน <laughs> มันเล่นไข่ครัวมันเล่นไข่ของอะทุกคนดูดิ หั่นเป็นเล็กๆแบบนี้ดีกว่าแล้วก็ใส่แบบนี่ให้มันดูแบบหน้าตาแบบน่ากินนะแต่จริงๆแล้วอุ้ยกินแครอทแบบเล็กๆแบบเนี้ยได้แบบดิบๆอะไม่ต้องต้มแต่ว่าให้มันดูน่ากินทุกมาดูค่ะมาซูมดูเลยว่ามันน่ากินมากแค่ไหน ความจริงเราทำซุปเดี๋ยวเอาไว้ต่อไปเดี๋ยวเราจะพาแม่กับพี่อ้อมมาเข้าครัวด้วยนะคะอันนี้คือเมนูโควิดนะอยู่บ้านแบบง่ายๆร้อนๆโอ้กระเด็นกระดอนไปหมดเลยอะค่ะ ดังออกไปข้างนอก แค่นี้ก่อนโอเคจ้าเรียบร้อย นี่ค่ะทุกคนมาดูอุ้ย น่ากินมากแล้วก็ใส่ไปเลยค่ะใส่ผักนี้ไปเลยใส่ไปเลยหรือว่าเส้นนี้น่าจะไม่พอแล้วมึงเนี่ยใส่ผักกันแบบเยอะมากอ๋อเห็ดเข็มทองอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้ใส่ใส่นี้ไปเลยใส่ไป น่ากินไหมคะทุกคน ดังแต๊ะเลยอะแล้วก็เห็ดเข็มทองนะคะ เห็ดเข็มทองใส่ไปให้หมดเลยไหมนี่จ้ะทุกคนหอมมาก หิวเลยอะน่ากินมากจ้ะแล้วก็สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เส้นไปแบบยังไงดีให้มันไม่แบบเดี๋ยวเส้นเราต้มทีหลังได้ไหมอะมันน่าจะเต็มอะแล้วเราใส่ไข่แล้วกันนะคะ ไข่ก็ <laughs> เราจะแบบตอกไปเลยได้ไหมไม่ได้
โอเค
ก็ใส่ไปเลย นี่เลยค่ะทุกคน เรียบร้อยปิดไปเลย เห็นไหม อ่ะปิดไปก่อน ว้าวหน้าตาสุกี้ของวิก็จะเป็นแบบนี้นะคะแต่ไข่กูหายไปไหนตอนนี้ฮัลโหล อ่ะเราเบาไฟแป๊บหนึ่งนะคะน่าจะสุกแล้วแหละเนี่ยไข่ดูดิ ดูมาดูไข่โอ้ ยังไม่สุกเลย
น่าจะสุดแล้วแหละ
ต้องรอก่อนนะคะ น่ากินมาก เดี๋ยวเส้นไม่ได้ใส่อ่ะก็เสียดายเลยเดี๋ยวค่อยแบบใส่ทีหลังเส้น ก็ใครที่ชอบนะคะใครที่ชอบแบบใส่เส้นอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ไปก็ได้เอาเส้นมาม่ามาก็ได้นะคะแต่ว่าอุ้ยอ่ะก็จะเอาเป็นบะหมี่อะไรอย่างนี้แต่ว่าคลิปนี้ก็น่าจะไม่ได้ใส่เส้นเพราะว่าหม้อด้วยความหม้อมันเล็กด้วยแล้วก็เราใส่แบบของไปเยอะเดี๋ยวถ้าเกิดอุ้ยจะใส่เดี๋ยวไปใส่ทีหลังดีกว่านะคะอันนี้ก็หน้าตาของสุกี้ก็เป็นแบบนี้ค่ะก็ให้ทำตามกันได้นะคะน้องๆหนูคนไหนไม่ว่านะเมนูสุกี้ เด็กน้อยอ่ะเด็กตอนนี้เด็ก5 ขวบเขาก็ทำได้อ่ะแต่คืออุ้ยอ่ะไม่ค่อยทำอาหารเองทุกคนเชื่อหรือยังไม่ค่อยได้ทำอาหารเลยไม่เชื่อไม่ค่อยไม่ทำเลยไม่เข้าครัวเลยแต่อันนี้ทุกคนขอมาก็มาทำให้แล้วนะคะก็สำหรับใครนะคะอยากให้อุ้ยทำเมนูอะไรอีกนะคะก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้อุ้ยไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย นี่จ้าเมนูสุกี้บินได้นะคะของอุ้ยนะเหาะได้นะคะโอ้ควันเยอะมากหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่แบบว่ากำลังแบบไดเอทอยู่เนี่ยก็ได้อยู่ถ้าไม่มีน้องหมูนะจ๊ะ <laughs> ก็ได้อยู่นะคะนี่ทุกคนเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะทุกคน อาจารย์ทุกคนเดี๋ยวจะมา ชิมให้ดูคำสองคำแล้วก็จะไปเลยนะคะว่าจะอร่อยหรือเปล่า มันต้องอร่อยแล้วแหละเพราะน้ำจิ้มเราไม่ได้ทำเอง